ผู้สูงอายุที่อยากกระดูกแข็งแรง อย่าให้ขาดวิตามินดีนะคะ อ่า ป้าปอเคยท่องตอนสมัยเรียนพยาบาลนะ วิตามินดีต้องเรียกว่าดีแดดนะคะ นั่นก็คือต้องไปตากแดด ผู้สูงอายุจะต้องได้รับแสงแดดที่เพียงพอนะคะ แสงแดดที่มีวิตามินดีเยอะก็คือแสงแดดตอนเช้า คือแสงแดดที่ไม่แรงจนเกินไปค่ะ เพราะว่าการได้รับแสงแดดจะทำให้ร่างกายสร้างวิตามินดีได้อย่างเพียงพอ และนอกจากนั้นก็ควรจะทานอาหารประเภทที่เป็นธัญพืชนะคะ แล้วก็ดื่มนมที่เสริมวิตามินดีด้วยนะคะ อันนี้ความสำคัญของวิตามินดียังช่วยในการดูดซึมแคลเซียม ซึ่งเป็นส่วนสำคัญในการป้องกันโรคเกี่ยวกับกระดูก เพราะผู้สูงอายุจะมีปัญหาเรื่องกระดูกพรุน ถ้าแคลเซียมน้อย กระดูกก็จะพรุน กระดูกก็จะเปราะ เวลามีอุบัติเหตุก็หักง่ายนะคะ ยังไงก็อย่าให้ขาดวิตามินดีนะคะ ตากแดดทุกเช้า ตอนแดดอ่อนๆนะคะ